อาจารย์พระคุณเจ้าครับ แล้วก็สวัสดี ญาติธรรมทั้งหลายครับ ก็นี่เป็นครั้งที่5แล้วนะครับ ที่มาที่นี่ เพราะมีความรู้สึกว่า ไม่เคยมีที่ไหนที่ทำให้รู้สึกต้องหยุดคิด แต่ที่นี่ทำให้รู้สึกว่าต้องหยุดคิด ผมก็เลยเลือกที่นี่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ แล้วก็อยาก แสดงความยินดีกับคนที่เจอทางนี้ด้วยนะครับ ก็ ผมกับแนทสนิทกันครับ แล้วก็มีอาจารย์สอนร้องเพลงมาด้วยคนหนึ่งครูก้อย ก็ ผมเห็นเขามีปัญหาชีวิตเยอะทั้งคู่เลย ผมก็เลยแนะนำมาที่นี่ เพราะว่า เขาเคยพูดเขาเคยคิดมาทั้งชีวิต ผมเลยอยากให้เขา หยุดการพูดและการคิดสัก7วัน มันน่าจะทำให้มีอะไรดีขึ้น คือเขาเจอคนเยอะ เขาคุยกับคน ทั้งวันทุกวันเจอคนทุกวันหลายประเภท มันทำให้ในจิตใจเขามีตะกอนเยอะมาก ผมเลยอยากให้เขาได้คุยกับใจตัวเองบ้างว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรเขาต้องการอะไรเขาอยากเอาอะไรออกไปจากจิตใจบ้าง ก็เลยชวนเขามาที่นี่ครับ แต่ก็ไม่บอกอะไรเลยนะครับ คือเรียกว่า หลอกมาดีกว่า คือไม่บอกอะไรเลย บอกแค่ว่าเฮ้ยเนี่ย ชีวิตมันจะดีขึ้น แล้วก็ แนะนำว่าเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องลงชื่อไม่ต้องอ่านกฎเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะคิดเยอะ ผมบอกว่า จะไปเหรอ ถ้าจะไปเดี๋ยวจองตั๋วให้ ถ้าลังเลเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ก่อนเลย คือแบบอยากให้มามาก เพราะว่า รู้สึกว่า ต้องลองทำอะครับ เพราะว่าการกรรมฐานนี่คือ ฟัง10ครั้งไม่เท่ากันทำ1ครั้ง นั่นเท่ากับว่าคุณต้องทำด้วยตัวคุณเองคุณถึงจะได้ ก็เลยหลอกเขามา แล้วพอเขามาวันแรกผมก็รู้สึกแล้วหน้าเขาแบบ ไม่ค่อย เบิกบานเท่าไหร่ทั้งคู่เลย แล้วก็ ผมเดินเข้าไปหาเขาแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย ไม่คุยขอไม่คุย เพราะว่าเรากำชับเขาไว้ว่ามาเนี่ยห้ามคุยนะไม่ว่าใครจะมาคุยกับเราเนี่ย เราก็แค่ยิ้มแล้วก็ พยักหน้าให้เฉยๆเพราะว่าเราคุยมาทั้งชีวิตแล้ว แค่ไม่คุย7วันจะเป็นอะไรไป แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยออกไปคุยอะไรเงี้ยครับ ก็วันแรกผมก็เห็นหน้าเขาไม่ค่อยเบิกบานเท่าไหร่ แล้วก็วันที่2ก็เริ่มดีขึ้น วันที่3ที่4หรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นไปตามสเต็ปของมัน เพราะว่า เราอยู่มา20เราอยู่มา40 50ปีอะไรเงี้ย แน่นอนว่า ตะกอนในจิตใจเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ สมมติว่าเราไปเที่ยวมาเรากลับดึก เราคิดว่าพ่อแม่เนี่ยต้องว่าเราว่าแบบทำไมทำตัวงี้ทำไมเป็นเด็กไม่ดีทำไมนู่นนี่นั่นคือเราจะปรุงแต่งไปก่อนแต่ในความเป็นจริงแล้วพอเรามาถึงบ้านปุ๊บพ่อแม่กลับถามเราแค่คำเดียวว่า หิวไหม นั่นเท่ากับว่า สี่อย่างที่เราปรุงแต่งขึ้นมาอย่างเงี้ยจะตกไปอยู่ในตะกอนจิตใจเรา และเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาประมาณ20 30 40ปี ผมก็เลย อยากให้ลองมาคุยกับใจตัวเองดูว่า ทั้งหมดในจิตใจเนี่ย เรายินดีที่จะให้มันเข้ามาหรือเปล่าหรือว่า เรา ชีวิตทุกวันนี้เราดีแล้วหรือเปล่าคือถ้ามันมีอะไรที่มันดีขึ้นผมก็อยากแนะนำให้มาครับไม่ใช่กับแค่แนทหรือว่าครูก้อยนะครับผมหมายถึงแบบทุกๆคน ด้วยไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธอาจจะทุกศาสนาเลย แม้แต่ คุณชีคก็ตามที่นับถือศาสนาอื่นแต่แกก็ตั้งใจทำมากเพราะแกรู้สึกว่าการไม่มีทุกข์นั่นคือสิ่งอันประเสริฐ ซึ่งผมก็ยินดีที่ เขาโชคดีครับ มีอะไรจะถามไหมฮะ
ใครจะถามอะไรไหมเอาให้ถาม3คำถาม เขาจะกลับได้เนาะกลับวันนี้นะ
ครับ
วันนี้ขึ้นเครื่อง2 โมงเช้า อ้าว ไม่มี อ้าวสุดท้าย
ก็ อยากจะฝากว่าถ้า รู้สึกท้อหรืออะไรก็ตามนะครับขอให้คุณคิดว่า คุณ ลังเลมาทั้งชีวิตแล้วกับแค่7วันทำไมถึงเต็มที่ไม่ได้ ครับ
สาธุ เอา พูดเหมือนผู้ใหญ่พูดเนาะ นี่แล้วดาราเทศก็ดีกว่าพระ เอาหันหน้ามาทางนี้ทีนี้ หลายคนช่วยกันพูด กระตุ้นกันในสังคมส่วนมากคนเราเนี่ยชอบมองออกนอกตัวการปฏิบัติธรรมหรือการทำกรรมฐานก็คือ การสร้างโอกาสการมาวัดสร้างโอกาสให้ตัวเองได้มองย้อนกลับเข้ามาภายในมาดูตัวเอง การปฏิบัติธรรมคือ การเจริญสติคือเคล็ดลับการมอง